สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลำยอง Story พาเพื่อนๆมาดูงานว่าวนานาชาติค่ะ เป็นงานว่าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ปีนี้ว่าวเยอะมากๆ แล้วก็ปีนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวฝ้ายจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะ งานว่าวพัทยาค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะถ่ายให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าวนี่เป็นว่าวนานาชาตินะคะ มาจากหลายประเทศมากๆเลย โอ้สวย งานนี้นะคะได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ ชาวต่างชาติเขาก็มาแล้วก็มีอะไรตื่นหูตื่นตานะคะ ในพัทยานี่ มีอะไรให้ดูเยอะมาก ปีนี้นะคะลมดีกว่าปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วฝ้ายมาเอ่อว่าวไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ แต่ปีนี้ว่าวขึ้นดีมากเลยนะคะ ชาวต่างชาติเต็มชายหาดไปหมดเลยนะคะตอนนี้ คือสวยมากว่าวปีนี้ ปีนี้ลมดีจริงๆนะคะ ปีที่แล้วฝ้ายมาว่าวแทบจะไม่ขึ้นเลย ปีปีนี้แบบว่าวเยอะมากๆเลยค่ะ งานว่าวนะคะมีจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าอยากมาเที่ยวงานนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะ เขาจัดด้วยกัน ห้า วันนะคะ นี่นะคะก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆของเมืองพัทยานะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวพัทยารับรองว่าไม่เหงาแน่นอน เดือนหน้านะคะ มีงาน Music Festival พัทยาอีกค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่าอยากจะไปพักผ่อนที่ไหนนะคะฝ้ายคิดว่าพัทยาเนี่ยเป็น choice ที่ดีมากๆเลย มีน้ำให้เล่น มีเทศกาลให้ดู มีหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลํายองStory ฝ้ายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลิ่ายอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ